พากันหลอนบุกถ้ำพญางูที่ไม่มีคนเข้านานนับ10 ปี มาดูกันว่าพวกเราจะเจอสิ่งลึกลับสัตว์อสรพิษอะไรหรือไม่ คลิปนี้เป็นคลิปที่เข้าใกล้ความอันตรายมากที่สุด ไปชมคลิปเต็มกัน เวอร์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 งั้นกูไม่ไปต่อแล้วนะโดนอะไร
เฮ้ย
ตะคริวเหรอ่ะไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับช่องแบงค์ ปี้ครับผมวันนี้ทุกคนมาพบกับรายการพากันหลอน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาถ้ำลึกลับนะ ที่ไม่ค่อยมีคนมา มีเรื่องเล่าเฮียนจากชาวบ้านที่ตั้งแต่เล็กจนโตนี่เขาเกิดที่ถ้ำนี่เขาเคยมาและมีสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดนั่นก็คือถ้ำร้างบ้องหลาเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปสำรวจกันด้านในก่อนที่เราจะเข้าไปสถานที่ต่างๆนะทุกคนเราจะต้องทำการขอเข้ามาแบบจริงอันนี้ไม่ตลกนะว่าตามกูเลยนะ
โอเค
โอเคเริ่มวันนี้ลูกช้างนาย Bankpiyawat ชลวิจิตรและเพื่อนๆอีก3รวมกันเป็น4คนขออนุญาตเข้ามาถ่ายทำนะสถานที่แห่งนี้ไม่มีเจตนาลบหลู่แต่อย่างใดขอให้การถ่ายคลิปครั้งนี้ประสบความสำเร็จราบรื่นไปได้ด้วยดี โอ้ยแค่เข้ามานะทุกคน
ไอ้แบงค์เอ้ย
เรามาทำอะไรกันครับเนี่ย
ใช่เรามาทำอะไรกันเนี่ย
เรามาดูกับเพื่อนๆไงพาพ้องเพื่อนมาดู
ประเด็นมืดมองไม่เห็นดูข้างหลังโอ้เข้าไปจริงเหรอแบงค์จะเข้าไปจริงเหรอ
เข้าจริง กูเคยมาแล้วรอบหนึ่งเว้ยแต่ไม่ได้เข้าเดี๋ยววันนี้นะเราจะมีการเล่นตะเกียบกันเหมือนเดิม
อ่ะแบงค์ถือ
เราก็จะหา
เฮ้ยเอามาด้วยเหรอ
เอามาดิเฮ้ยกลัวไฟอย่างเดียวไม่พอแล้วเฮ้ยรีบเข้าก่อนกูกลัวไปลุยเดินดูดีๆนะครับขออนุญาตนะครับ
ไอ้แบงค์เอ้
อุ้ยโคตรเย็น
ย
อย่าเหยียบอะไรมั่วซั่วนะเดินกันช้าๆเด้อ
เชี่ย
พื้นมันชื้น
ไอ้แบงค์เอ้ย
ไป เฮ้ย
ไอ้แบงค์
ตกใจสวัสดีครับ
อย่าตกใจดิมันตกใจกัน
สวัสดีครับ ผมเป็นมึงตกใจปะล่ะมึงเฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้ใช่ปะน่ะ
ใช่
อ๋อรูปปั้นใช่ไหม
รูปปั้น
โอ้ยตกใจ
มีประวัตินะเนี่ยหมายถึงว่าถ้ำงูเยอะ
กูใส่ขาสั้นมาด้วยเดี๋ยวกูจะสเกลโลให้โอ้โหมาถึงเจอเลยว่ะมึงเย็ดเข้ของจริง
อ้าว
เฮ้ยกูไม่ได้พูดเล่น
เอาไง
กูพูดจริง
เอาไง
เฮียเข้ามากูเจอเลยเดี๋ยวแป๊บนึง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 โอ้โหเย็ดเข้
งูอะไร
โอ้โหไม่รู้ว่ะเฮ้ยดูขาด้วยระหว่างที่กูดูข้างบนนะดูขากันด้วย
เอ้ย
มีงูจริงครับเพื่อนๆโอ้ยแค่เข้ามากูก็ตื่นเต้นแล้วเนี่ยเฮ้ยเราจะเป็นการสำรวจแล้วกันวะรอบนี้กูว่าจะภารกิจกูเริ่มไม่กล้าแล้วขออนุญาตนะครับถ้าไม่อนุญาตให้เข้าก็รบกวนเสียงอะไรหล่นข้างในก็ได้ครับผมจะออกเลย
มึงพูดได้ชัดเจนว่าอะไรหล่น
ก้อนหิน
เฮ้ย
โอเค
ค้างคาวครับศพค้างคาว
ได้กลิ่นขี้ค้างคาวทั้งนั้นเลย
โอ้โหถ้ำข้างในนี่ค่อนข้างลึกลับซับซ้อนครับนี่กูเพิ่งมา50 เมตรนี่คอนเทนต์กูตึมเลยนะเดี๋ยวอะไร
แบงค์ แบงค์
อะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ก๊อบแก๊บข้างหลัง
ไม่เสียงตีนกูแล้วมันสะท้อน
ไม่ใช่เสียงตีนเฮ้ยเนี่ยแบงค์
อะไร
แบงค์
ตรงไหน
ตรงนี้
อยู่เฉยๆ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 อย่าตวัดอย่าตวัดอ่ะอยู่หลังกูอยู่หลังกู
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร จับ
อ่ะไปต่อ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 ถ้ำนี้ประวัติเป็นไงครับคุณนัตโตะ
เมื่อก่อนน่าจะเป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวไหม
หรอ
เพราะว่าข้างในจะเป็นแบบรูปปั้นพระรูปปั้นอย่างเงี้ยคือถ้ำเนี้ย
เฮ้ยข้างบนนี้คือหินย้อยใช่ไหม
หินย้อยหินย้อย
โอ้โหทุกคนดูหินนี่
นี่เห็นปะเห็นปะ
อุ้ยค้างคาวบินนะค้างคาวบิน
ข้างคาวเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ยข้างในน่าจะเยอะกว่ามึงกูได้ยินเสียงนะบริเวณนี้ผมว่าค่อนข้างเคลียร์อากาศเริ่มน้อยจริงครับหายใจเริ่มยาก
ที่นี่มันจะมีถ้ำหนึ่งเป็นถ้ำน้ำแต่ที่นี่ก็มีน้ำนะปกติถ้าแบบฝนตกอ่ะ
อุ้ยแต่ว่าถ้าตรงเนี้ยน้ำขังก็โห
ใช่แล้วมันเยอะด้วยไง
อุ้ยมึงข้างในน่าจะเยอะโอ้โหอะไรอ่ะขออนุญาตครับ โอ้โหเป็นถ้ำที่สุดยอดมาก
ลองมองกลับไปไหม
นั่นคือความสว่าง มิติของเรา
ได้ยินเสียงปะ
เราไม่ได้มีเจตนาโอ้ยค้างคาวนอนค้างคาวนอนหลับเห็นไหม เนี่ยตัวเล็กเนี่ยอุ้ยน่ารัก
มีไปทักระวัง
ระวังลื่น ระวังลื่นข้างหลัง
มันลื่นลื่นลื่น
โอ้โหมึงได้ยินเสียงปะมึงฟังเสียง เหมือนฝนน่ะข้างใน แต่คือแก๊งค้างคาว
แต่ แข็งค้างคาว
โอ้โหไอ้ดีนเจ็ดเค
โอ้โห เป็นแผ่น
อุ้ยทำไมน้ำอะไรที่เยี่ยวค้างคาวทุกคนดูข้างหน้าผมนี่ โอ้โห อุ้ยโอ้โหค้างคาวอย่างเยอะอะไรเป็นไร ไหน มึงอย่าบอกนะ ใช่เหรอ
ตายยังตายยัง
มึงพูดเล่นหรือเปล่า
ตายยังยัง
ยัง
ยังเหรอ
โอ้โหใช่ว่ะ
โอ้โห
ตายยัง
มันน่าจะรอค้างคาวอยู่ขอดูก่อนผมขอดูใส่
ไม่มันไม่กระดิกเลยนะมันหลับเปล่ามันหลับเฮ้ย
อะไรเนี่ย
ดำขยับ
ไม่ขยับอย่าวิ่งอย่าวิ่งไอสัตว์หยุดไอดีนอย่าวิ่ง
เฮ้ยอย่า วิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งเดิน
ห้ามวิ่ง
อันตรายอันตราย
อย่าวิ่งเดี๋ยวกูไปเองใจเย็นๆแล้วจำไว้เลยห้ามวิ่งเด็ดขาดแต่ตรงเนี้ย 100% 1 ตัวของแท้ไม่รู้งูอะไรอันนี้เสียงป๊อปป๊อแป๊ะแป๊ะไม่ต้องตกใจนะน่าจะ
เสียงข้าง
เป็นเสียงค้างคาวเป็นงู ตัวเดียวกับด้านหน้า ไม่เล็กนะครับขยับได้นะครับอันนี้น่าจะไม่มีพิษครับขอดูชัดๆไอ้ทักโอ้โห ตัวเป็นเมตรใช่ไม่มีเจตนาลบหลู่นะครับแล้วดูสภาพของแม่งแต่ละคน <laughs> หน้าซีดเลยเขาเป็นมิตรด้วยเขาไม่อะไรตัวเขาเป็นเมตรนะ
นึกว่างูเกาะอยู่หูนี่ หูฟัง
เมตรกว่านะ
เออ
อืม
ว่าน่าจะเมตร20เราลงซ้ายไหม
ไม่ได้
ทำไม
เดินอย่างนี้ดีกว่า
อ๋อ
มันตรง
น้ำหยดโอเคไปเดินเร็วหน่อยแล้วกัน
แบงค์ลองหันไปข้างหลังดู
ฮะ โอ้โหทุกคนครับ
เฮ้ยไหนวะ
ไม่รู้
นี่เพิ่งเดินครั้งแรกคะเนี่ย
ตอนที่ตื่นเต้นผิดปกติ ตอนนี้ mission คือหางูอีกตัว
ถ้ำนี้คือบอกผมบอกเลยนะว่าแบบ ลึกลับมากนะครับไม่แนะนำให้มานะครับเริ่มรู้สึกหายใจยากขึ้น
หายใจยากยัง
หายใจยาก
ครับ
มันจะมีกลิ่น
โอ้โหเพื่อน
ไม่กิน
เฮ้ยแป๊บ
เฮ้ย
แถวนี้มีงู
เฮ้ยเดี๋ยวมีรอย
แถวนี้มีรอยเดี๋ยวกูขอดูก่อนแป๊บ
แบงค์ขึ้นมา
ชัดมาก
นึง
แบงค์ขึ้นมา
แบงค์ขึ้นมา
ตัวใหญ่มาก
แบงค์ขึ้นมาขึ้นมา
ลบก่อน
ยังอยาก
โอ้ย
ขึ้นมาขึ้นมาดีๆเราออกจากขอบนี้ก่อนดูจากพื้นก่อนว่ามีรอยไหม
โอ้โหแม่งเยอะจริง
รอยใหม่รอยเก่าวะ
ใหม่
ใหม่เลยพี่เพิ่งมาเลย
หนักด้วยดูทรงอ่ะ
ที่หายใจไม่ออกเพราะว่าขี้กิ่งขี้ค้างคาวหรือเปล่า
มันจะคล้ายๆกลิ่นกำมะถัน
อ๋อนี่ใช่ไหมตัววายขวาและซ้ายคือกูอยากจะบอ
เออ
จะไปไหนก่อนซ้ายขวาแต่ขวาเหมือนจะตื้นนะ
กว่า ไปตื้นก่อนมาไปลึกก่อนแล้วค่อยมาตื้นนะเราก็ไปทางนั้นแหละเดี๋ยวผมขอดูก่อนเมื่อตะกี้นี้รอยงูชัดมากตรงนั้นนะเฮ้ยมีรอยเท้าคนมาด้วยนะเนี่ยกูกลัวมันอยู่ตรงเนี้ยอ่ะค่อยๆเดินตามมาดู
เราไหว้ก่อนไหม
เดี๋ยวไหว้ก่อน
ได้
มา
เดี๋ยวเราทิ้ง แบงค์ไว้5 นาทีใช่ป่ะตรงนี้
เออโอเค
จริงเหรอพี่
อ่ะโอเค
มันสบายแล้วอะ ไม่แล้วไม่สบายแล้ว
นี่ฮะมีพระนอน
เฮ้ยพี่
อะไร แมงมุมครับแมงมุมบ้านไม่มีอะไรครับโอ้ไม่ใช่ตัวเดียวครับสองตัวครับ
เหมือนข้างในมีน้ำนะได้ยินเสียงอะ
พี่ไม่ได้สองตัวพี่อยู่ด้านล่างอีกพี่
หลายตัวใช่ไหม
ไม่รู้ลองดู
กราบขออนุญาตนะครับลูกช้าง
อื ม
จะเริ่มบรรจงเดินไปทางซ้ายก่อนนะครับนี่เราอยู่ไหนกันวะเนี่ย โอ้โหมีค้างคาวเป็นพันอะความรู้สึกพวกคุณเป็นไงครับ
ตื้นตันเลยเฮ้ยบอกไม่ถูกแล้วตอนนี้เสียงค้างคาวแบบ
ผมว่าเรื่องไอ้นี่น่าจะมาถ่ายที่นี่แน่เลย
แบทแมน
ไม่ใช่
<laughs> มึงก็เล่นจังเลยทัก
อะไรวะมอเบียสอะมอเบียส
มอเบียสลงทุนมาถ่ายที่ไทยที่นี่
แป๊บนึงแต่กูงงมันคือหลุมอะไรวะ
ไม่มัน คือมันเป็นน้ำที่มาจากบนเขานะ
เฮ้ยมึงเห็นตัวอะไรบ้างขยับเต็มเลยมึงเห็นบ้างเหมือนพยาธิหรือไส้เดือนอะเหมือนลูกงู
ตรงนี้เหมือน
หรือลูกงู
หรือลูกงูวะ
ไส้เดือนไส้เดือนโอ้โหแม่งกูถอนหายใจเป็นเฮือกเครื่องเลยถ้ำนี้สุดยอดมากครับ
มันมีช่องน้ำอยู่นะ
เดี๋ยวกูค่อยๆเดินนั่นไงหนึ่งตัวเจอแล้ว
อ่า
เห็นปะ
เห็นละ
สาม
สี่
ไหนที่ไม่ใช่ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูดูหลังให้แป๊บนึงงูที่นี่ใครรู้ว่าคืองูอะไรบอกผมหน่อยนะสีไอ้ตะขาบโอ้โห
ยัง
ขนลุก
ไหน
เห็นปะ
เชี่ย
อย่าไปกวนมันเดี๋ยวมันวิ่ง โอ้ยรวมอะไรเนี่ย รวมสุดยอดสปีชีส์เลยเหรอ อันนี้น่าจะงูกินค้างคาวมึงงูถ้ำเอาเป็นว่ามึงเดินมาหนักมาทางขวา
โอ้ยค้างคาวเต็มเลยบนหัวมึงอะ
เฮ้ยอะไรห้อยๆอะ
รอบที่แล้วที่คุณเจอนี่คุณเจอตรงไหนครับ
ตรงนี้ไง
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
เฮ้ยนั่นอะไรพี่
นั่นไง
ไหนไอ้หูยิงไฟอะไรแม่งดีมากเลยกูชอบ
มันขยับเข้ามาเรื่อยๆ
เฮ้ยแบงค์
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
นี่น้ำไม่หมด
น้ำเฉยๆ
น้ำ
อ๋อน้ำ
น้ำย้อย
เฮ้ยมันตามมาปะน่ะ
ไม่ตามมัน
ตาม
แบงค์ทางนี้
แบงค์
อะไร
นั่นไงตัวเดิมอะ
เห็นแล้วมันไม่ตามมามันจอดอยู่
ไม่ได้จอดเดินมาไม่ได้จอดเดินมา
มันรอสอยค้างคาวอยู่
ตัวเราเหมือนค้างคาวปะวะ
ไม่เหมือนตัวเราใหญ่คุณว่าตรงนี้ลึกป่ะ
สุดแล้ว
สุดแล้วไปหน่อยหน่อยผมว่ามันมีน่าจะมีมากกว่านี้โอ้ดีนะกูไม่หามาตอนกลางคืนนะกูร้องเจี๊ยกเลย
ตอนเข้ามาเราเข้ามากี่โมงวะ
พี่ดีแล้วที่เราเริ่มมาตอน ผมคิดว่ามันตอนคืนน่าจะ
ไอ้เหี้ย 6 โมงละเราเข้ามา5 โมง
5:30ปะ
เออ5:30ไอ้แบงค์เดี๋ยวมันจะมืดแล้ว
เฮ้ยมึงไม่สุดว่ะอุ้ยมีลูกมาล้มขออนุญาตครับ
ยังไม่เคยเข้าถึงตรงนี้นะ
มันกลับมาทางเดิมเลยพี่
ไม่นั่นไอ้ทักอย่าพูดอย่างนั้น
แต่ละอันน้อยจักเนาะ
ไอ้ทักมึงพูดแต่ละอย่างไอ้เหี้ย
กูอย่างชอบเลย
มึงพูดแต่ละอย่าง
แต่ละอัน โอ้ยสร้างสรรค์ชิบหาย
ไอ้ทัก ไอ้เหี้ยตอนแรกกูว่ากูอารมณ์แข็งแกร่งกูค่อยๆหดไปเพราะคำพูดมึงเรื่อยๆตะเกียบใครจะเล่นกับกู
มึงเล่นเลย
ไม่ต้องเล่นสองคน
ไอ้ตั๊กไงเดี๋ยวกูถือกล้องให้
มาถือกล้องให้
อ่ะ
เดี๋ยวพี่ใจเย็น
เริ่มเลยนะนี่นะเอาตะเกียบไว้ข้างบนสองอันอย่างนี้
เนาะ
จับดีๆไม่ต้องแน่นมากแล้วเราพูดคำถามที่อยากจะถามเขาอนุญาตให้เดินไปต่อไหมครับถ้าอนุญาตให้เดินไปต่อขอให้ตะเกียบกลางออกถ้าไม่อนุญาตให้เดินไปต่อขอให้ตะเกียบหุบเข้าอ่ะทำตะเกียบให้ทางกูแล้วชนกัน ปล่อยฟรีทักไม่ต้องบีบแน่นเปลี่ยนคน ไอ้ดีนมา
แน่มือกูสั่น
เร็ว ไม่งั้นเอางี้ดีกว่ากูจะดูนาฬิกาถ้าเลขสุดท้ายเลขหลักนาทีนะถ้าคือเลขคู่เดินไปต่อแต่ถ้าเป็นเลขคี่ เราจะไม่ไปทางนี้เราจะกลับไปทางนู้นเข้าอีกทางหนึ่งแล้วออกเลยแล้วถ้าหลังจากนี้เราเดินเดินอยู่แล้วเจองู อีกสัก 2-3 ตัว
มากูสองสามตัว
เราจะเดินออกเลย
สองสามตัว
มืออีกตัวก่อน
เราจะเดินออกโดยที่ไม่สนใจเลยโอเคนะไป3 2เลขคู่คือไปต่อนะ3 2 1เลขคี่ไปกลับทางนู้น แบบโอ้แต่กูรู้สึกขัดใจว่ะไม่ขอส่องไฟจะกล้าทีนึงดิทำไงดีว่ามึงว่าเราเข้ามาเราควรไปให้สุดหรือเปล่านะโตะ
ไปดิไป
ไปไหม
อืม
มึงว่าไง
อื
ยิ้มหวานเลยนะพี่นะ
เอาไหมล่ะ
ม
นะโตะว่าไง
ไหนๆก็เข้ามาแล้วไป
ไป
โอเค
ขอหน่อยแล้วกัน
เฮ้ยเราจะไม่เชื่อนาฬิกาหน่อยเหรอ
เออ
นาฬิกามันไม่แม่นเฮียตะเกียบมันก็เล่นไม่ได้
อ้าวก็นายการมึงแม่นแล้วไง
มีเหรียญไหม
เหรียญผมไม่พกเลย
กูขอเล่นใหม่กูไม่มองนะถ้าเลขสุดท้ายเป็นคู่กูเดินต่อ
อืม
ถ้าเลขสุดท้ายเป็นคี่กูจะกลับไปทางนั้นโดยที่ไม่สนใจเลย
อืม
กูจะกดแล้วนะ
อืม
3 2 1ไป
มึงไม่หาเรื่อง
กลับไปต่อ
เดินไปต่อ
กำ
แป๊บนึง
เดี๋ยวแป๊บนึงแบงค์
เป็นไรใครเป็นไร
ตาคิว
ตะคิว เวอร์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 งั้นกูไม่ไปต่อแล้วนะโดนอะไร
เฮ้ย
ตะคิวอ่ะไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วปกติมึงไม่เป็นเหรอ
ไม่เป็น
มึงแสดงวะเนี่ย
ไม่โอ้โหเมื่อกี้
แล้วแข็ง
เมื่อกี้
แม่ง
งี้
จับน้ำแข็งแล้วพี่
ขึ้นมาเลย โอเคโอเคโอเคละโอเคละโอเคละ
งั้นกูไม่ไปแล้ว ลองดู
เฮ้ยนั่นแหละห้อยลงมา
เอ๊ะทำไม ไอตัวนี้ตัวอะไรวะแบงค์ทำไมมันกัน
ไหน
ไอ
อ๋อตะกะจะ
มันเหมือนจิ้งเหลน
ลื่นลื่นลื่น
เฮ้ย
ลองพี่ลอง
ทั้งนั้นเลย ระวังระวังนะ
เมื่อกี้มีงูอยู่ทางซ้ายนะ
เออเดี๋ยว
เอ้ยมีเจออีกแล้ว
เฮ้ยมีตัว
ขวามือ
ขวามือขวามือ
โอ้
ไม่ใช่ตัวเดิมนะน่าจะตัวเดิมปะ
ไม่ใช่ตัวเดิม
อาจจะตัวเดิม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ลายใหม่ครับ
น่าจะตัวเดิมดีความรู้สึกเป็นไงว่าอึดอัดปะ
มันหายใจยากแค่นั้นแหละมันเหม็นไม่ใช่อะไรหรอก ถ้ามึงไปถ่ายคลิปคีรีวงศ์ต่อแล้วอยู่ๆมึงมาตรงนี้คนละมูดกันเลยนะไอ้เหี้ย
ผมบอกเลยหลอน
<laughs> เนี่ยตรงนี้เหม็นจัดเลยเหม็นเยี่ยวอ่ะ
เราต้องไปทางไหนวะมึงทางนู้นทางออก
นัวนัว
แต่เราไปทางนี้
เป็นถ้ำที่มาแล้วไม่เคยเดินสุด
ไม่เคยเดิน
ไม่ไหว งูเยอะเกิน
ขออนุญาตครับไม่มีเจตนาลบหลู่นะครับ
เฮ้ย
อะไรครับ
ทำไม รูปปั้นพวกนี้เขาสื่อถึงอะไรวะ
อืม
แล้วเป็นแต่ผู้หญิงเนาะ
ทำไมเป็น
อันนี้คือรูปปั้นใช่ปะ
อะไร
ตามกันแค่3 คนพอนะ
ใช่ตามกูแค่3คนเรามากันแค่4คนมีแบงค์มีดีนมีทักมีนัตโตะนอกนั้นไม่อนุญาตให้ตามนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ให้สำรวจโอเคไปเดี๋ยวเราถ่ายแบบเดินออกเร็วๆไม่มีอะไรพูดแล้วเดี๋ยวค่อยไปคุยกันข้างนอกเดี๋ยวออกไปหน้าถ้ำเราไหว้เขาอีกทีนะ
แต่ผมว่ารูปปั้นเหมือนมีเรื่องเล่าอะไรอย่างเลยใช่ข้างบนใช่ไหม
นัตโตะอยู่ไหน
เหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์อะไรสักอย่างป่ะพี่
เหมือนเป็นที่ท่องเที่ยวมั้งเมื่อก่อนแต่ว่า ด้วยความที่ ถ้ำเนี้ยมันเป็นทางน้ำไหลอะ
อ๋อ
คือแบบเวลาฝนตกหนักๆอย่างเงี้ยน้ำมันไหลลงมาจากเขาอะ
แล้วมันก็ไม่สามารถทำได้
มันเที่ยวไม่ได้แล้วเพราะว่าน้ำมันท่วม
มึงตอนนั้นที่มึงเจองูนี่ใช่แบบนี้เลยปะ
ลายนี้
ลายนี้ใช่ไหม
น่าจะเป็นพันธุ์เดียวกันหมด
เออกูว่าในถ้ำนี้น่าจะเป็นลายนี้หมด
แต่ว่ามี หลายเขาเรียกอะไร หลายความเชื่อนะเพราะว่า มันมีของจีนด้วย
ไป ขออนุญาตไปรีบออก แบบออกเร็วเลยตอนนี้มึงรีบเดินติดติดกันเลย
เฮ้ยเดี๋ยวคนปริ้นอะไรวะ
พอจะถึงหน้าถ้ำปิดไฟนะครับทุกคนสุดยอดมากคลิปนี้เป็นที่ที่ผมให้เลยว่าติดอันดับหนึ่งในพากันหลอนเลย สำหรับผมนะ
เขาเขียนว่าอะไรอ่ะ
อะไรวะ
ไม่เขาเขียนอะไรไม่รู้
จุด
ตัวแรกเราเจอตรงไหนเมื่อกี้
เนี่ยข้างหน้านี้
ไม่รู้พี่แกเขาจะกระโดดลงมา
โอ้ยเนี่ยตรงนี้แบงค์
ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่คาบอยู่เลยอ๋อ
เนาะ
มึงมันลอกคราบ
เพิ่งลอกเหรอ
เนี่ยมึงเห็นปะตอนมามันไม่เห็นใช่ไหม
เออมันยังไม่มี
แสดงว่าเนี่ยเพิ่งลอก
อุ้ยแสดงว่ารังตรงนั้นอะ
สดๆเลย
ตรงนั้นคือรัง
เรือแล้วไป ออกเฮ้ยระวังมันเผื่อโผล่ปล่องอื่นนะโอ้ยกูว่าปล่องนี้มึงรีบมาเลย
เดี๋ยวข้างนอกยอดเดี๋ยวคนมอง
ไปโอเคตอนนี้เราก็ออกมาหน้าถ้ำนะฮะขอบคุณนัตโตดีนทักมากๆที่อุตส่าห์เดินเข้าไปเป็นเพื่อนกูเข้าใจเดี๋ยวเราจะไปสรุปกันบนรถแต่ตรงนี้ก่อนเราออกก็มาขอขมาขอกราบไหว้โอเคงั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตขอขมาก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปสรุปผลกันบนรถตู้ผมว่าน่าจะมีหลายคนเอ๊ะเอ๊ะอ๋อกันข้างในเยอะอยู่พอสมควรเมื่อตะกี้นี้กะจะห้าวให้เล่าเรื่องข้างในแต่คิดไปคิดมาไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันบนรถครับทุกคน โอเคฮะ ตอนนี้พวกเราก็ขึ้นรถกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่
เมื่อตะกี้นี้กูอยากถามทีละคนมึงเจออะไรแปลกๆปะ
เริ่มไม่แปลกแล้วเพราะว่าเป็นงู
เป็นงู
อันนี้เริ่มไม่แปลกแล้วเพราะว่าเจอทุกรอบ
ไม่มีเหตุการณ์อะไรคาดคิด
มันแค่รู้สึกแบบได้ยินเสียงที่แบบ
ใช่
ได้ยินเสียงแปลกเหมือนกัน
ใช่ปะได้ยินทุก
เข้าใจปะอ่ะ
ได้ยินเสียงแปลกเหมือน
มันมืดเรามองไม่เห็นเนี่ยมันป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กรอบทิศทางเราจะกังยังไงดีวะ
อ่ะ แล้วเราจะ จิตมโน
เออเออเออ
เออมโนปรุงแต่งเลย
ปรุงแต่งแต่กูบอกเลยว่าถ้าถ้ำเนี้ยเราไม่เข้าไปกันอย่างเงี้ยหรือว่าไม่ได้เข้าเวลาเนี้ย กูบอกเลยว่ามีปัญหาแน่นอนกูรู้สึกได้เป็นกองถ่ายที่กูดูแล้วกูรู้สึกตกใจ
แล้ว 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 แล้วดีนะที่กูบอกให้เข้าเวลานี้ที่มึง
ใช่ตอนแรกเราจะเข้า
ตอนแรกผมกะจะเข้ามา 2-3 ทุ่ม
เออ ไอ้แม่งจะเข้า2-3 ทุ่ม
ตอนแรกผมจะเอา2-3 ทุ่มแล้วแต่แบบ
แล้ว 2-3 ทุ่มเราไม่เห็นทางออกเลยนะ
ไอ้เหี้ยเวลา เฮ้ยแล้วเวลานี้เฮ้ยประเด็นคือ
ไม่เห็นทางออกแล้วงู คืองูมันเริ่มออกถ้าสังเกตอะ
จำช็อตหนึ่งได้ป่ะช็อตที่แบบเราเดินเข้าไปลึกแล้วเฮ้ยมืดไม่
อืม
แล้วแม่งมืดคือ
เห็นอะไรแล้ว
เออ
แบบผมบอกตามตรงว่าแม่งแบบ
ไม่เห็นอะไรละ
แม่งเป็นถ้ำที่แม่งสุดยอดมาก
แม่งอึดอัดชิบหาย
คือแม่ง
หลอนมาก
ข้างในอ่ะ
สุดยอดมากนี่ไม่แนะนำให้ใครมาทำตามทั้งสิ้นแบบไม่ควร
เด็กๆไม่ควร
ห้าม
เด็กๆห้ามเข้าเด็ดอย่าไปพิเรนอะไรอย่างนี้แล้วพวกพี่มั่นใจคือ1มา4คน
ใช่
ใช่
2คือแบบมีอะไรเราสามารถช่วยหามกันแล้วก็เราไม่ได้มาแค่4ตาเรามา8ตา
อืม
ใช่ป่ะ2 4 6 8
อ่ะ
อ่าโอเคถูกแล้ว
เรามากัน8 ตาแล้วก็ช่วยกันมองว่าแม่งต้องมองทั้งบนทั้งล่างเพราะคิดดูดิเข้าถ้ำไปปุ๊บคนเราแม่งจะมองแต่ข้างล่างถูกป่ะ
เลี้ยวซ้าย เข้าซอย
ใช่
แต่กูบอกว่าให้มองข้างบนด้วยป้างเลย
ว่างเจอเลย
มองปุ๊บแม่งเจอเลย
ตอนแรก
อยากถามเพื่อนๆทุกคนนะที่ดูนะฝากคอมเมนต์หน่อยว่างูนั้นนะงูพันธุ์อะไร
เฮ้ยแต่ยะ
ใช่
กูมันยาวมาก
มันตัวไม่ใหญ่แต่ยาวแบบ
ตัวแม่งเมตรทุกตัวเมตรแบบตัวแม่งเมตรกว่ากูว่ามีเมตร 20
ยาวแบบหลอนอ่ะ
ยาวน่ากลัวมากแต่ผมคิดว่าไม่มีพิษเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดผมว่ามันไม่มีพิษเว้ยแล้วเมื่อกี้กูปากเสียมากในหัวกูคิดเว้ยตอนเจอรูปปั้น3 อันอะความรู้สึกกูเหมือนกูอยู่กับเพื่อนแล้วกูคิดว่ามันจะมีเพื่อนกูคนนึงที่จะพูดคำนั้นมึงรู้ว่าความคิดแรกกูอะไร
ความรู้สึกใช่ไหมพี่ อ๋อ
ถามแม่ครัว
<laughs>
แม่งถ้ากูพูดในนั้นนี่แบบ
โอ้โห ปลากระป๋องลา
โคตรบาปเลยกูคิดในใจแบบแบงค์มึงอย่าอย่าอย่าก็ขอโทษขอโทษ
แต่รูปปั้นตรงนั้นกูว่าน่าจะเป็นอะไรเกิดแก่เจ็บตายอะไรหรือเปล่า
ใช่เพราะมัน
ผมไม่แน่ใจอันนั้นผม
ใช่
อ่ะเ
ไม่รู้
แต่ว่ามันจะเป็นรูปปั้นที่มีผู้หญิงท้อง
กิด
ผู้หญิงท้อง
อ่า
อ่า
แล้วก็มีรูปปั้นผู้หญิงอุ้มเด็กแล้วก็ให้นม
อ่า
ใช่
เกิดแก่เจ็บตายแล้วตอนหลังตรงข้างๆเห็นไหม
ใช่
อาจจะตายเป็นไปได้มันอาจจะเป็นอนิจจัง
มี ตาย แล้วมีพระพุทธรูปอีก
อืม
ใช่พระพุทธรูป
ที่แบบ
ไม่แน่ไม่แน่อันนี้ตีเอานะ
บอก ผู้หญิง ก็นั่นแหละฮะทุกคนก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับพากันหลอน EP นี้ถ้ำหลอนงูบ้องหลาขออนุญาตไม่บอกสถานที่นะเพราะสงวนเพราะไม่กลัวน้องๆหนูๆจะมาทำตามกันคะแนนความอันตรายผมบอกเลยว่าเจองูเยอะสุดตั้งแต่กูถ่ายพากันหลอน
เฮ้ยแต่ว่าถ้าถ่ายคนอันตรายจัดอะ
ใช่เนี่ย
คนเดียวก็เท่เกินกูไม่เอากู
อย่าเลยอย่าเลยเสี่ยงไป
คนเดียวก็อันตรายสองคนก็อันตรายอ่ะ
ว่า ยังไงกูว่าต้องแบบ2คนขึ้นไปพร้อม
แล้วตอนแรกเราเหมือนจะกลับแล้วว่าตอนแรกอะ
ใช่ความ
ๆใช่
ใช่ป่ะ
รู้สึกมันอยากกลับ
แล้วเราก็อยากเข้าไปอีกรอบนึง
ใช่
อ่า
แต่พอเดินไปอะแม่งอยู่ๆก็เป็นตะคริว
ไม่
ไอเนี้ยแปลก
เออพี่อันนี้แปลกมาก
ประเด็นไม่ใช่
อยู่ๆตะคริวแม่งตีนแตก
ไม่ก็ตอนแรกอ่ะมันจะกลับแล้วใช่ปะ
อืม
อยู่นัดพูดว่าไปต่อก็ไป
เออ ไหนๆก็มาแล้ว
ก็ไปต่อพอเดินไป
มาแล้วอันนี้ความรู้สึกแบบ
อันเนี้ยเรื่อง
ได้แป๊บนึง
อยากไป
แปลก
ตะคริว
ตะคริวแม่งกินแล้วกูถามว่ามึงตะคริวกินบ่อยเปล่า
ไม่เคยเป็นเลย
เพิ่งมาแดกวันนี้ แล้วตีนแม่งนิ้วแม่งเป็นอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ย
เออ
นิ้วแม่งแข็งกักเลย
แม่งทับกันอยู่อ่ะ
นิ้วแม่งอย่างนี้เลย
เออแล้วไปนวดนิ้วอยู่
นั่นแหละก็ถือว่าสุดยอดนะเฮ้ยวันนี้กูขอบคุณพวกมึงทุกคนมากๆเรารอดพ้นปลอดภัย
อืม
เจ้าที่เจ้าเธออะไรเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเขาอนุญาตให้เรากลับไม่มีอะไรติดตามก็โอเคครับทุกคนแม่งสุดยอดมากพากันหลอนใครมีที่ไหนอยากให้ผมไปก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาและใครเห็นอะไรแปลกๆในคลิปก็ฝากบอกผมด้วยเพราะผมบอกตามตรงว่าโฟกัสไม่ถูกจริงๆ
ใช่
โฟกัสเยอะ
แต่ละคนห่วงกันมากผมชอบตีนี้มาก หลังไปกันอีกเพราะปกติกูจะห่วงคนเดียวเพราะฉะนั้นผมชอบตีนี้มากโอเคครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามถ้าไม่ชอบกดไม่ชอบมาเจอกันฮะ EP หน้า